ผมพามาชม Wildtrak นะฮะใส่กระจังตัวของ Landon ไฟวิ่งกลางวันที่เป็นไฟ C-Cat และมี สาม ขีดแบบนี้เลยนะครับผมเตอร์นะครับชุดแต่ง Victor ยี่สิบ แล้วก็ใส่ขนาดลบยี่สิบสี่นะครับ roll bar ของตัว Outlander ที่มี สวัสดีครับผมโฮ FordteamZ นะฮะวันนี้ผมพามาชมเจ้าตัว Next Gen ตัว สี่ ประตูตัวรุ่น Wildtrak นะฮะตัวนี้สังเกตง่ายๆเลยจุดเด่นของเขาคือมาพร้อมกับชุดแต่ง Victor และตัวกระจังหน้าแบบใหม่ และความสูงสังเกตไหมครับตัวนี้มาแบบยกเลยยกแบบเท่ๆหล่อๆเลยซึ่งต้องบอกว่าสไตล์นี้ครับผมบอกตรงเป็นสายลุยแล้วก็ดูแบบหรูหราดูมีพรีเมียมนั่นเองนะครับผมผมเองก็ชอบอยู่นะครับสำหรับตัวขับสอง หก speed ที่แต่งแบบนี้นะครับผมและ ชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพามาชมเลยดีกว่านะครับผมเริ่มต้นตรงฝากระโปรงตัวนี้ผมใส่อะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับนี่ตัวนี้ใส่แบบนี้ให้เลยนะครับผมดูเขาดูเวลาดูสาดขึ้นมาจะดูสวยมากนะครับสวยมากๆพร้อมกับกระจังเดิมเราถอดออกนะเราใส่กระจังตัวของ Landon ตัวนี้นะครับตัว Landon ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ L มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบนี้ครับสามจุดนะครับผมและนะครับตัวไฟวิ่งกลางวันที่เป็นไฟ C-Cat และมีสามขีดแบบนี้เลยนะครับผมที่สำคัญตัวนี้มันมีไฟวิ่งกลางวันอยู่แล้วใช่ไหมครับไฟ C-Cat นะครับตัวโคมไฟ แอล อี ดี ตัวนี้เราก็เลยใส่ชุดครอบ นะฮะไฟหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วยเป็นสีดำด้านเนาะนะครับผมนะฮะถัดมาด้านล่างตัวนี้แจ้งแจ้งก่อนว่าตัวชุดแต่งชุดนี้เราไม่ได้ถอดกันกระจังไอ้ไม่ใช่กันชนหน้าออกไปเนาะนะฮะเราใส่กันชนหน้าตัวเดิมแล้วก็ใส่ครอบเข้าไปของตัว Victor นะครับชุดแต่ง Victor ก็จะมีเว้าเซนเซอร์ให้สำหรับรุ่นใดที่มีรองรับตัวเซนเซอร์หน้านะครับผมพร้อมกับตัวข้างล่างตัวนี้เราเล่นโทนสีที่เป็นสีเทาแลมโบนะฮะแบบนี้ด้านๆแบบนี้ตัว กันชนหน้าตัวนี้เราเล่นสามสีนะครับดำด้านด้วยนะครับสีดำเงาด้วยอีกต่างหากนะครับเพิ่มความเท่ความหรูหราเข้ากับตัวรถนั่นเองนะครับผม นะฮะผมแจ้งก่อนนะครับระหว่างกระจังหน้ากับตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้าจะเป็นงานคนละชิ้นกันไม่ใช่เป็นงานแบบ เขาเรียกว่าติดกันเนาะนะครับรวมถึงตัวซุ้มล้อด้วยซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นงานแยกชิ้นกันเห็นไหมครับเป็นงานแยกชิ้นกันซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นร่องฟันเฟืองสามร่องนะครับผมเป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นของ Victor เลยมีโลโก้ Victor มาเลยนะครับผมแบบนี้เลยของแท้เลยนะฮะ ส่วนล้อแม็กนะครับของเดิมเป็นขอบสิบแปดใช่ไหมครับตัวนี้เราเปลี่ยนให้เป็นขอบยี่สิบ แล้วก็ใส่ขนาดลบยี่สิบสี่นะครับถ้าลบสี่สิบสี่จะเข้าไปเต็มมือเลยนะครับอันนี้ลบยี่สิบสี่นะครับและยางตัวนี้เราใส่ยาง oversize ให้เป็นขนาดสามสามศูนย์คูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยาง เอ็ม ที นะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านในครับตัวนี้เราเปลี่ยนปีกนกปรับองศาเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงแล้วก็ใส่ตัวยกสองนิ้วเพื่อนะครับเพื่อให้ดูสไตล์เป็นสไตล์เมกาแบบอ่าแบบคนเบ่งกล้ามเลยนะครับตัวนี้และที่สำคัญคือตัวนี้ ยี่สิบสี่นะครับล้อแม็กยี่สิบสี่ไม่ล้นด้วยนะครับพอดีพอดีสวยๆเลยนั่นเองนะครับผมถัดมาด้านข้างเราก็จะมีฟิล์มเซรามิกครับกันสาดเบ้ามือจับนะครับข้อฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์ตัวนี้ใส่คำว่า Ranger แล้วก็รอยข่วนนะครับรอยข่วน <laughs> นะฮะ เพิ่มความดุเข้าไปหน่อยและที่สำคัญตัวนี้นะครับของตัว Wildtrak ปกติแล้วจะเป็นตัว sport bar ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ผมปรับเปลี่ยนใหม่ผมถอดออกเลยนะครับผมเปลี่ยนเป็น roll bar ของตัว Outlander ที่มีไฟถอย แอล อี ดี นะครับสองดวงไฟเบรก แอล อี ดี ด้วยและที่สำคัญผมใส่ตัวกันกระแทกขอบกระบะให้ด้วยนะครับนะผมใส่ให้ด้วยนะครับผมนะฮะปกติแล้วถอดมาจะไม่มีนะครับอันนี้ต้องใส่ตัวครอบกันกระบะไอตัวครอบตัวกระบะให้ด้วยนั่นเองส่วนตัวไฟท้ายตัวนี้เราใส่ไฟท้าย Full แอล อี ดี ให้กับคุณลูกค้านะครับนะฮะ Full แอล อี ดี ให้กับคุณลูกค้าถอดของเก่าออกแล้วใส่ครอบไฟท้ายให้กับคุณลูกค้านะครับผมและส่วนตัวข้างท้ายนี่ผมปรับเปลี่ยนใหม่เลยใส่ครอบโลโก้ที่เล่นโทนสีใหม่เลยครับปกติแล้วผมจะเล่นสีดำเงาสีดำด้านเนาะตัวนี้ผมใส่เป็นสีเทาเลยนะครับพร้อมกับอะคริลิกคำว่า Ranger เป็นสีเทาด้วยนั่นเองต้องบอกว่าสีใหม่ สวยๆนะครับด้านหลังเปลี่ยนใหม่ด้านบนเปลี่ยนใหม่นะครับช่วงล่างเปลี่ยนใหม่นะครับกระจังหน้าตัวอะไรต่างๆเปลี่ยนใหม่หมดนะครับผมชุดแต่งชุดนี้ต้องบอกว่าดูหรูดูมีพรีเมียมแล้วก็ดูเท่ไม่เหมือนใครหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สี่ สาม ศูนย์ หก ห้า หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยยังไงก็ฝากนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง Ford Team Z ทีม Z ให้กับผู้การโฮด้วยนะครับผมและที่สำคัญโปรโมชั่นนี้ผมต้องแจ้งก่อนนะครับผมโปรโมชั่นนี้นะครับดาวเริ่มต้นไม่ถึงแสนนะครับหรือนะหรือนะดอกเบี้ยพิเศษหรือไม่มีดอกเบี้ยก็มีโปรโมชั่นอยู่ให้พี่ๆกับคุณลูกค้าเลือกยังไงก็ฝากชุดแต่งนะครับ Victor ของแล้วก็กระจังหน้าแลนดอนคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ